ขอสวัสดีค่ะสาวอีสานบ้านทุ่งกับน้องวลินค่ะ พากันมาเก็บเห็ดฟางธรรมชาติเป็นรอบที่สามแล้วค่ะ เห็ดก็เกิดดีดี มาค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆน้ำกัน ย่างไปหมองใดก็ย่านจะเหยียบ
มันจะมีไปเหมือนนะคะ
จ้า
เหมือนเห็นไหม
แม่นบ่อ่ะเอาเก็บเก็บเก็บทีละหม่องก่อนค่ะ พูดนะคะโอ้มันนี่แสดงว่ามันโคบหลายเนาะ
คนมามา
จ้ะอันนี้ อันนี้เข้าไว้ก่อนบ่หรือจังใดเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ อุ้ยจุ่มน้อยร้อนขึ้นมาน้ำ
จุ่มน้อยๆก็เป็นตา แสบอยู่หวะ
จ้ะ
นะคะ
เมื่อวานเม็ดแค่นี้เนี่ยนะ
แม่นวะ
จ้ะ
อ่ะ บ่ได้อุปกรณ์ใส่มานำค่ะมื้อนี้ใส่ถุงเลย
<laughs> เมื่อวานอุ้ยรถไปมาวะ
อ่ะค่ะโอ้บุญอ่ะ จะดอกงามๆ
ค่ะ พวกเราถึงถึง
ยื้อบ่ถึงไหมวะ
เตี้ย
จ้า
เอาเลยเนาะ
จับเลยเอาเลย พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้โห งามขนาดเลย
สิใหญ่อีกเด้อมื้ออื่น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ค่ะ
มีไปเบิดเลย
เพราะว่าเห็นพูดอ่ะพูดอ่ะ
อยู่ข้างนั้นก็มี
แม่นบ่
จ้ะ
ค่ะ น้องมาเล่นเก็บได้หลายแล้ว เห็ดฟางได้กินโดนเนาะ
จ้าเห็ดฟางแบบนี้มันจะได้กินโดน
จ้า
เพราะว่ามันบ่เบิดอายุเป็นตราบใดที่มันซุ่มอะค่ะบ่มันบ่คือเห็ดปลูกค่ะเด้ เห็ดปลูกหมดฮอดกำหนดอันพวกนั้นมันบ่มีแฮงพุ่งส่งสิมันก็นั่นละบ่มีความร้อนนะ
แม่น เห็ดเห็ดฟางของเฮานี่ได้กินตลอด
เนาะ นึกว่าบ่แม่น
ได้กินโดนน้ำค่ะเห็ดฟางอะ
<laughs> ค่ะ วันรุ่นนี้ล่ะนะ
เห็ดเห็ดฟางธรรมชาติ
ย่างดีเด้ออย่าไปเหยียบเขาเด้อ
จ้าพยายามหย่องอยู่ค่ะบ่เหยียบ ป๊าดดูค่ะสะอ่อน เดี๋ยวยื้อเอาดอกไกลๆนี้ก่อน อ่ะ
ใส่เลยค่ะ
ก่อนค่ะโอ้ได้หลายมื้อเนี่ย
อันตรงไหนที่ว่าไอ้เฟียงคุ้มบ่เบิดก็สีดำเนาะลมพัด
จ้า
ตรงไหนที่เฟียงคุ้มมิดก็จะขาวเพราะว่าลมพัดมาถูกดอกเขา หมูย เอ้ยมันแห้งค่ะเบิ่งก็เม็ดหน่อย
เนาะ ถ้าฝนตกมาอีกนะเนาะซุ่มอีกได้เก็บกินอีกโดนอีก
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติแท้เลยนะว่า
จ้า ที่เกิดแบบธรรมชาติแท้ๆเลยค่ะ มืออื่นที่สิใหญ่นี่มันคนบ่เก็บไปใบนี่
ดอกน้อยๆเขาก็เอาไว้เนาะ
จ้ะ
เอาเอาเอาฟางปกไว้ก่อน นี่ที่ดอกนึงอะว้ามันนอนนอนตัว นั่นเออเนี่ยดำๆนะอีกดอกนึงอะเออ
อืม โอ้
ยื้อบ่ถึง <laughs> สุดเหยียด
สุดเยียดค่ะ ตรงนี้ก็มีจ้ะ
แซ่บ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 ค่ะ ทั้งผัดทั้งหมกโอ้เห็ดเมนูได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างค่ะเห็ดอ่ะ
เอาดิปกไว้แล้วค่ะ
เดี๋ยวดูข้างล่างนี่กันเด้อมันเป็นเอเสียงเขียดห้าเขาขึ้น เดี๋ยวนี้เป็นตรงนี้ไปเบิดแล้วเนาะอุ้ยตาย
อุ้ยขาวๆเออไปปัดมัน เล็บนะเออ น่ะ
อุ้ย
อืม
จริงคือ
จริงกือ จิกกือ
ตื่น ทั้งคุ้มทั้งเคลียร์เนาะค่ะ
ทั้งกลุ่มทั้งเคลียร์ไปค่ะ
มันชุ่มมันเกิดก่อนเลยเด้ตรงเนี้ย
แม่นบ่ ตรงนี้ได้ว่าเขาเขาบ่ได้
ยังไม่ทันจะเปิดค่ะ
โอ้ เต็มเลยว่ะโอ้
เหี้ย กินเกลือจะกระเดียม เงินเม็ดนึงกำลังขึ้น
แม่นบ่ อืม ป้าดอกใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
อืมกำลังสุ่มว่ะ
ค่ะ ดูไปเรื่อยกันเนาะ ไปกับเคลียร์กันระวังแน่เนาะ
<laughs> ย่านอันขี้เข็บไม่งอดอ่ะ
จ้า ดู
มารอบนี้เห็ดฟางค่ะเกิดดี
พวกนั้นเพิ่นมาเก็บแล้วเพิ่นบ่ปลูกไว้
แม่นบ่
ฉันได้อุ๊ยลม
เธอได้บ่ฝันมานั่น
บ่ เพิ่นบ่ปลูกไว้โอ้ได้สองเงาอยู่ ตอนนี้เอเอเอมันแห้งฉันเลยมาหาเฟียงถมอุโถเหยียบ
อ
เหี้ยื
ม โอ้ธรรมชาติแท้ๆเด้อค่ะเนี่ย บ่ได้เอาเสื้อมาปล่อยเด้อค่ะเสื้อเห็ดก็บ่ได้มาปล่อยแบบธรรมชาติอีหลี ฝนตกมากองฟาง
ฟางมันเน่าเนี่ย
จ้า เอาเอาเสื้อออกไปก่อนเนาะ เด็ดหางเสื้อออกไว้ ให้มันเกิด
เกือบรู้มั้ย
ประมาณโลแล้วว่ะ
ถึงจะบอก
โลกว่าแล้วค่ะถึงถึง โลกว่าได้ค่ะตามที่น้ำหนัก ได้อีกดอกนึงอ่ะเห็นป่ะ จ้านั่นแหละ อ่ะปกไว้ก่อน
เคลียร์ขังกันนึง ไม่เป็นกล้าใส่ไปย่านเหยียบนะ
ย่านย่านเหยียบมันเตี้ย อ่ะเอาไว้วางไว้นี่ก่อน เหยียบเขาเด้อ ว้าดอกนี้
ค่ะ
บักใหญ่เลยค่ะ
อันนี้กำลังแตก
เสื้อเห็ดขาวๆนี่ค่ะเนี่ยดอกขาวๆเป็นเสื้อล้าขาวๆกำลังขึ้นมื้ออื่นเช้าค่ะได้เก็บอีก เออกิ้งกือเขาสิมักมาอยู่อะเนาะ
เขากินเห็ดเด้
อืม
ค่ะกิ้งกือเขาจะกินเห็ดเป็นอาหาร คนมาปลูกมันจะแห้งแบบนี้แล้วพี่เทียนลงตรงนี้ลงเรื่อยๆแล้ว
จ้ะเดี๋ยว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 จ้ะ โอ้ยอยู่พื้นออกไปนู้นก็มีติ
ตาย
ป้าด อยู่กับเพื่อนเป็นแปลนนะวะ
ระวังเหยียบแล้วตรงขา
จ้าจ้าจ้า โอ้โหตรงนี้ก็มีวานี่
ค่ะ มื้ออื่นมาตอนตีสามบ่
เออเนาะ
ว่ามื้ออื่นไปยัง
มา มามาไต่เห็ดฟางค่ะ
ค่ะ เขามาแต่เช้าเขาจะพุ่งในช่วงนั้น
มาไต่เห็ดฟาง นั่น โอ้ดอกน้อยๆเต็มเลยคุณ
จ้ะ ถ้าเขามีกล่องฟางของเขาเองนะปล่อยให้เขาเน่าแล้วก็เกิดเองตามธรรมชาตินี่จะได้กินโดนไม่ต้องซื้อต้องหา
จ้า
ถ้ามันหลายแค่เขาได้ขายคุณ
อืม ธรรมชาติสุดๆเนาะ
จ้ะ ที่บ้านของกวางจักเอ้ยเป็นเตาฟางไว้ตัว
อืม
ว้ามึงรู้น่ะ
ไหน
เนี่ย
โอ้ลามไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วคนที่ทั้งบ้านก็จะบอกว่าไปอย่างโดนแท้
<laughs>
หารู้ไหม
เก็บเห็ดฟาง
เห็นละเม็ดหน่อยเอาอยู่บ่ไปไต่มือไปรูปร้อนเหรอ
เอา อืมเอาไว้
อยู่ตรงเข้าพี่บ่มีนบ่
เมาค่ะบ่มีหาแล้ว
ผมกันนะ
ถมไว้ค่ะถมไว้ถมไว้ โอ้ ว่า
ยึดตรงนี้เบิ่งออกมาไกลแล้วมันบ่
จ้า ถ้าเขาบ่เก็บมื้อนี้มันสิบานเด้เนาะ
บานค่ะเราไม่นำซ้ำกับมีคนเก็บของเราค่ะ
อ่าบานมันจะบาน
เสียงรถมา
โอ้โห ออกอ้อมก่อเลยตัวน่ะ
ค่ะ
ออกอ้อมกองฟาง
บอกฟังค่ะ
เอออ้อมหมดเลยอ้ามันลามออกมาฮอดพี่อ่ะ
ค่ะเฟืองมันเน่าเด้
อ้า อ้าลามไปเบิดเลยเนาะมึงมันเน่ามึงไหนไปมึงหันเนาะ
ค่ะ
ปลูกไว้ปลูกไว้
ปลูกหนาๆไว้
จ้ะ ปลูกนาๆบ่ให้ลมมันเผาให้มันซุ่มมันนั่นอยู่นี่
ให้มันได้ซุ่ม
จ้า
แล้วฉันสิปลูกเฟียงเอาเฟียงปลูก
ไปค่ะ ไปน้องวลินที่ปลูกเฟียงไว้ค่ะให้มันซุ่มให้มัน แดดล้มล้มบ่นั่นมันเนาะ
จ้าสิได้ล้มบกโบกให้มันได้แก่
ล้มบ่โกกมันให้มันได้เกิดค่ะโอ้ได้หลายค่ะได้หลาย ได้โลกว่ามีแต่ดอกงามๆ ค่ะที่นี่ได้เห็ดฟางแล้วก็ ไปแกง น้องวลินไปแกงไปแจ่ว
ตัวนี้กวดแล้วเบิ่งไก่แล้วมันบ่
เบิ่งแล้ว
บ่มีแล้วมันบ่
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง วิถีชีวิตในการหาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาเนาะ
โอเคค่ะ
หาอยู่ จ้า หาอยู่กินแบบง่ายๆค่ะบ่ต้องซื้อต้องหา แค่นี้ก็ แล้วแล้วค่ะ
อืม
จ้า
ใบตองแตกค่ะ
จ้าได้หลายเติบค่ะ
หลายเติบค่ะ
เห็ดฟางธรรมชาติมันก็กินกับแซ่บๆเนาะ
อืม
กินกับบ่นั่นสบาย
จ้ะมันก็บ่มีสารตัวใดเนาะ
แมน ธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ
อือหือ มือมาหน่อยแท้เนาะ จ้ะ